สวัสดีครับ พบกับรายการ True Thailand ผมดรสุวิทย์เมสินทรีย์วันนี้จะพาไปพบกับ ท่านวิษณุเครืองามในคำถามอยากให้ประเทศไทยเป็นอย่างไร
ศาสตราจารย์กิตติคุณดรวิษณุเครืองาม อดีตรองนายกรัฐมนตรี ผู้ทรงคุณวุฒิด้านกฎหมายจนได้รับสมญาเนติบริกรแห่งรัฐสภาไทย และผู้เจนจบในประวัติศาสตร์ไทย
สวัสดีครับ ผมนายวิษณุเครืองาม ข้าราชการบำนาญ เป็นนายกสภามหาวิทยาลัย และกรรมการสภามหาวิทยาลัยหลายแห่ง เป็นอาจารย์หรือผู้บรรยายในสถาบันการศึกษาอีกหลายแห่ง เป็นประธานกรรมการกฤษฎีกาคณะที่สอง
ประเทศไทยของท่านวิษณุเครืองามต้องเป็นอย่างไรครับ
ผมอยากเห็นประเทศไทย มีความเจริญ ซึ่งเป็นคำตอบที่สั้นที่สุด ถ้าจะขยายความก็ต้องเรียนว่า ความเจริญนั้นมีสองอย่างคือความเจริญทางจิตใจและความเจริญทางวัตถุ ผมอยากเห็นประเทศไทยมีความเจริญทางวัตถุยิ่งยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะด้านคอมพิวเตอร์ด้านวิทยาศาสตร์ จะโทรศัพท์ สามจี สี่จี หรือจะอะไรก็ตามในทางเทคโนโลยี เป็นสิ่งว่าดีทั้งนั้นแหละ แต่สิ่งที่เราเคยภาคภูมิใจในความสงบเงียบเรียบร้อยในความเป็นไทย ในค่านิยมไทยๆที่เคยมีเมื่อสัก สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ปีก่อนนั้นน่ะ บัดนี้มันลดน้อยถอยลงหรือสูญหายไปหมดแล้ว อยากจะฟื้นให้กลับมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านสอนเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ที่จริงนี่ก็คือหลักหรือค่านิยมเก่าๆของไทยนั่นเองอะ หลักที่มาจากหลักธรรมเรื่องทางสายกลางนั่นเองละหลักที่มาจากเรื่องการสันโดษนั่นแหละ ซึ่งสมัยก่อนเราเข้าใจกันดี เราในเวลานี้ดูจะสนใจเรื่องของภูมิศาสตร์ เรื่องของวิทยาศาสตร์มาก จนกระทั่งเราละเลยละลืมเรื่องในทางประวัติศาสตร์ ไม่ค่อยจะรู้ว่าเรื่องนี้มันมาอย่างไง กำพืชมันอยู่ตรงไหน ทำไมจึงทำอย่างนั้น เหตุผลมันเป็นอย่างไร เราไม่รู้แล้วล่ะครับว่าเมื่อหลายปีมาก่อนนี้เราเคยอยู่กันอย่างไร เพราะเราสนใจที่เราจะเดินไปสู่อนาคตมากกว่าว่าเราเราอยากจะเห็นอะไร แต่ว่าสิ่งดีๆ อาหารดีๆ วัฒนธรรมดีๆ ประเพณีดีๆ ชีวิตความเป็นอยู่ดีๆ วิถีชีวิตดีๆ ซึ่งรุ่นพ่อหรือย้อนไปถึงรุ่นปู่ย่าตายายของเรา คุณธรรมที่ทำให้รักษาบ้านเมืองไว้ได้คุณธรรมที่รักษาเอกราชไว้ได้คุณธรรมที่รักษาความเป็นไทยไว้ได้นั้นเราดูจะลืมไปแล้วแล้วก็พอใจกับสิ่งที่เราเรียกกันว่าโลกาภิวัตน์มากกว่า ซึ่งความจริงมันก็ยังผสมผสานไปกันได้การที่เราจะพัฒนาให้เราดีขึ้นเจริญขึ้นรวยขึ้นไม่จำเป็นว่าจะต้องโกง สำรวจสิ่งนั้น และคุณธรรมที่ทำให้รักษาประเทศชาตินั้นเอาไว้ได้เนี่ยกลับมาใช้ใหม่เถอะครับวันนี้เราพยายามจะหาคุณธรรมใหม่ ต้องการจะหาจริยธรรมใหม่ต้องการจะหาประสบการณ์ใหม่ เพราะเรารู้สึกว่าสิ่งที่มีมันเชยมันล้าสมัย มันสวนกระแสหรือมันไม่เข้ากับโลกาภิวัตน์ ซึ่งก็คือความเข้าใจที่ผิด เพียงแต่ว่าเอามาประยุกต์ใช้เป็นประโยชน์แต่ในวันนี้เราเห็นแล้วว่า ความรู้สึกปรองดองมันลดน้อยถอยลงความสามัคคีกลายเป็นเรื่องเหมือนกับล้าสมัยแล้วก็แม้แต่ความรู้สึก การที่จะ กลมเกลียวหรือว่าประนีประนอมประสานประโยชน์นั้นกลายเป็นเหมือนกับการยอมแพ้ ซึ่งเป็นความคิดที่ผิดถ้าหากว่าเราเก็บเอาสิ่งที่เคยมีดีๆแล้วก็เชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกเอามาใช้ต่อไป
และนี่คือประเทศไทยในทัศนะของท่านอาจารย์วิษณุเครืองาม พบกันใหม่ สวัสดีครับ
คุณธรรมสำคัญอย่างหนึ่งที่ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านสอนมาว่าเป็นเครื่องช่วยรักษาชาติบ้านเมืองไว้ให้มีเอกราชมาได้เนี่ย ก็คือการรู้จักประนีประนอมประสานประโยชน์ถ้ามันไม่ดีจริงมันไม่รักษาประเทศไทยมาไว้ได้จนถึงทุกวันนี้หรอกครับ